แม่มึงนี่
แถวว่ากูจะได้ล้มไปเบิ่งอยู่
ป้า ดพี่น้องบักม่วงน้อย
เอออีหลอด
ยายแตนเพิ่นว่ากันบ่สิได้ใส่มาเพิ่นให้ฟรีเลยว่าซั่น
หึ ตี
เออคันบอย
เออ
เออเจ้า
ที่ใส่มาเอง
นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ตายตาย แม่
เพีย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 
ตี
อันนี้
เออมีแตะบุกใหญ่
เปิดเปิดเบิ่งแน่เปิดเบิ่งแน่นี่เปิดแม่เป้ง
อันนี้มันยังไง
ๆอันบ่แม่นแม่เป่งนี่นี่ไข่นะคะเนี่ยไข่เด้อที่ว่าเสี่ยว
คนละเจ้าเจ้าของลุง
ป้าดโอ้เฮีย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 
เจ้านั่นน่ะ
ไฟฝากไฟฝาก
เออนี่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 
แม่ใครอันนี้มันฝาก
อันนี้ไข่ฝาก
อันแม่เป้งนั่นแม่เป้ง
อันนั้นแม่เป่งฮะ
ของอีแขวของอีแขวแขวพัน
อีแขวป้าด
เออยาย
หนึ่ง
มันมาหมานหนึ่งแท้มันเอามันมันเอาน้ำคันเดียวเบิ่งแน่คุณน่ะ
เออ
ได้หลายดีนี่เด็กสองถาดคุณเนาะ
เออ ที่
เออเนาะงามงามเนาะ
อันนี้ของอีการกันแอน
พุ่นน่ะยายแตนมึงดูพุ่นน่ะ
ป้าเฮียเฮียเฮียเจ๊เฮีย
มึงน่ะ
ใส่กล่องมานี่
มึงน่ะพุ่นน่ะ
ป้า ดฮะ
ต้องใส่กล่อง
ใส่
ไม่
โฟม
ใส่
ไม่ใส่อย่างนี้เลยแล้วก็ใส่โฟม
ใส่โฟม
เออบ่อ่านที่เฮาสิลงกองโฟมนี่ไหม
ใส่น้ำแข็งบ่
เออเขาซ่อนกัน
อืม
เอาเอาเอาใบตองกรุงแม่
พุ่นน่ะยายแตน พุ่นน่ะอันเจ้าเดียวได้นี่บัดนี้กันนี่อีกเออ
ที่ ป้าดอีเพื่อนนี่
เบิ่งเบิ่งเจ้านี่ดูเบิ่งเจ้านี่
อืม
ป้าดเบิ่ง
ดู
อันเบิ่งเจ้านี่นี่เจ้านี่นี่
อีเพื่อน โอ้เป็นเพื่อนมันเลยวะ
อันนี้ของอีการ
เนี่ยยายแตนอันนี้ใครฝาก
ดิ
เออ
เออ
ป้าดดีมันพูดไปหาพี่พี่น้องเพียสองคนนี่แหละนี่
เออพูดพูดพูดอันใหญ่ๆพุ่น
อ้อมบ้านเนาะจะมา
นี่เออ
เออ
ทำจังเลยมาเอา
คนน่ะ
เอา
เปิดอันนี้บ้างเนี่ย
เอาเอา
เปิดให้เบิ่งเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
หาออกงามๆแล้วนั่น
เอางามหางเจ้าของกินหมดแล้ว
อันนี้อีหลอบจ้ะ
เนี่ยพุ่นน่ะ
ป้าด
อันนี้นางหลอบจ้ะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็สอง
นางหลอบ
อัน
หมกติ
นางหลอบ
ฮะ
สองหมกนั่นดิอันนี้
เออ
ปื๊ดเออ
อัน
จ้า
จ้า
เออจ้าจ้า
สิไปให้ก้อยให้หัวหน้าบอยกินได้จ้ากับซอ
เออ เออ
สนุกซอย
แต่ว่าเมเฒ่าผู้ซื้อติ
อันแม่เฒ่าเป็นผู้ซื้อก้อยให้อันยายแตนกินน้ำคือกันเลยจ้า
ก้อยเป็นจังซี่แม่
เพิ่นว่าคันคันหัวหน้าบอยไปเอาเพิ่นว่าเพิ่นสิให้ฟรี
ฮะ อัน ไม่ใช่บีก้อยไข่มดแดงแซ่บแซ่บอืม
ลุงก้อยไปกิน
มีตำบักแตงซุปอันซุปอันเนี้ยแต่ว่าแกงนี่ว่าได้เลี้ยงแต่ว่าประเภทซุปกับกับก้อยซุปนี่ว่าสุดยอดเฮ็ดเฮ็ด
เจ้าเฮ็ดเผ็ดเด้อก้อยไข่มดแดง
เอา
อยู่กับบ่คือเพิ่นเด้เพิ่นเฮ็ดแซ่บอีหลี
กำลังสิกิน
นางหลอบจ้ะนางหลอบ
มีแม่เป่งมาเนี่ย
มี
คันแกงนี่เดี๋ยวค่อยแกงเอง
อุ้ยในแม่เป่ง
อันนี้ไข่ไข่ฝาก
อันนี้ใครฝากคนอันหนึงใครฝาก
อันนี้ไข่ไข่ไง
นี่เป้งนี่เป้งนี่เป้งเดี๋ยว
แม่
บอสน่ะแม่เป้ง
เดี๋ยวติดแกะเป้งให้
อันแม่เป้งสิไปให้แม่ยายหนูดอกกัน
สดสดมาจาก
จะไปอีแม่
ต้นไม้เลยตัวนี้
มาเดี๋ยวนี้จ้า
สิขัว
มาเดี๋ยวนี้ไปจองเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
ขัวใหม่ๆให้เรา
นั่นน่ะจ้าหมูแง
ไปกับบอกเขาบอกให้เด็กเขาให้ได้ออกบ้านซ้ำ
ป๊า ดเออ เออเออว่างเนี้ยว่างเนี้ย
อืมถ้าได้ออกบ้านซ้ำเพิ่นบอกให้ไปเอาเลย
เออเออ มันไม่เป้งในใต้ดินมาดิ
ป๊าดสุดยอดมากค่ะคนน่ะ
สดสดดิจ้า
เพื่อนเพื่อนเพื่อนบ้านโศกเพื่อนแขว
สวยงามมากเลย
สดดิจ้า
เพื่อนถ้าเป็นสาวเพื่อนนั่นกันผลบางแน่เขาให้ซื้อๆ
อันนี้ไข่มดแดง
สวยงามมาก
พี่น้อง
อันนี้แม่ฝากมันเนี่ยมันให้
เลย
ที่
ซื้อนี่
เอ้ยพวกนี้หาขนมมา
เพิ่นว่าคือบ่เอา
บ่หน่อยดิ
ฝากมันเขาไปกรุงเทพเขาก็หาแนวมาฝากมัน
อัน คือบ่เอาเด็กน้อยสองคนมาแน่เพิ่นว่า
เออบ่บ่หน่อยนี่ไข่ฝากกับบ่หน่อยดิ
เออเออ เอ้ย
เขายังอยากแต่บ่มีแนวฝาก
เนาะ
อืม
อันแม่ติ๋มมันนังหาต้าน
อันไปขายวันได้พันหก
ยายยายแตน
ของ ฮะ
มันหายซื้อ
บ่อันอันยายนางเออยายแตน
เออเอิญ เออ
โชคดีอยู่เด้เพราะว่าหมู่ข่อยไปเพิ่นว่านี่มา
เ
มายายนางเนาะ
อืม
เออเออ
อืมยังอยากบ่ทันเพิ่นว่าซั่น
แม่ดอกกระเจียวเป็นตะอึดแท้นาง
อืม
ฝนก็ตกดีก็ดอก
มวยมันเศร้าตกเหรอดิ
โอ้ยผมว่าขายดอกกระเจียวกะว่ามัน
ฝนบ่แห้งเด้
บ่
ยายยายนางแหมคุณน้อยๆแต่มันคือกัน
พี่สมบัติเด้
พี่สมบัติ
พี่เมย์จอ
เออ
<laughs> เอากับพี่น้องเขาเนาะ
ย พอได้บอกให้ฟังแล้วเพราะว่าข่อยทสกุลเดียวกันสนุก
เออยายนางว่าพี่น้องกันโอ้
แต่ว่าพันธุ์เดียวกันเบิ่งผัวเด้อแต่ละคนผัวเป็นจังซี่เบิดเด้อ่า
อืม
ผู้น้อยผู้ผู้น้อยผู้น้อย
นางหลอกจ้ะนางหลอก
มันเอาน้ำจากบ้านแล้วได้ตนมันท่านี่แม่น้อยๆมันเฮ็ดไว้แต่กิน
ให้ร้อยหนึ่งกับ
ไอ้ไอ้เพิ่นลอยหนึ่ง
อันนั้นน่ะ
ติ
มันขายบ่เป็นดอก
เออ ขายบ่เป็น
กับอันอีลอกอ่ะ
อีแก้วได้ขายมันได้ซื้อ
เออยายนั่นขายให้ยายเสี่ยวเจ้าขายหน่อไม้โอ้ขาย
อ่าน
เห็ดโอ้ขาย
ไอ้มันเจ้าลอยหนึ่งซะเดียวตูนมันพะนะมันเลี้ยงหลานพะนะ
มดแดง
เต
ได้ไหมัน
เอาอันได้ลูกสาวสองคนลูกสาวได้ผัวแล้วบ่
ได้อีหนึ่ง
ลูกสาวลูกสาวมันผู้ดีเด้
เลี้ยงลูกอีผู้ใหญ่น่ะลูกสาวผู้เดียวทุกคน
เออ
อืม
บ่คือแม่เด้
อีอีน้อยเฮ็ดงานอยู่นี่เด้
สาวมีแต่ผู้งามๆสูงๆเด้แม่ใหญ่พี่
นี่อีลูกลูกน้อยเฮ็ดอยู่กันสยามนี่
ติดต่อ
เงินติดล้อหน้าซีเจนี่
เด้
อีน้อยมัน
โอ้
อยู่เมืองไทยอยู่
หมายไว้เนี่ยล่ะอันไหนอันไหนอันไหนสิอันอันอันแม่เป้งสิไปขัวให้ยายหนูดอกกันมิไม่ได้ได้เท่านั้นบ่แม่เป้งเฮา
แม่น
แม่เป้งขัวขัวรวดนี่ไป
มันบ่หน่อยเด้มันใส่ถุงซื่อ
เออ
อืม
หั่นเอ้ยไปขัว
ได้หลายอยู่
ขัวให้เรากิน
อยู่ไป
สิไปบัดนี้บัดนี้สองคนนั่นนี่ไปเอาหน่อไม้ได้บาทนี่ปลารุน
ไปแม่
อันนี้เด้อไข่ฝาก
อนุญาตแล้ว อยู่ในเฮียน
ไข่ฝากเด้อนี่เด้อเสียบไม้หลายๆไข่ฝาก
เออเจ้าฝากผู้เดียวล่ะเจ้า
อันนี้ก็ฝากพี่นี่
เขาบอกไปเขาไม่ได้เปิดเทมจ้ะ
หมายผู้เดียว
แม่ก็บอกยายแตงมาก็ลืม
อันนาอันนาไปทางคุณ
เขาให้แบ่งเจ้า
บ่
อันนี้อันนาไปปุ่น
นะ นะ มันมีอย่างบอกไว้ไว้ขนาดนี้
บอกแต่ที่อันนาไปปุ่นกับป้าพี่ไหมปุ่น
เขาไม่ไปเขาจับเรา
อ่าเบิ่งอีหลอก
อันนี้มกไปไม่นี่
อันอีหลอกต้องต้มแมันบ่นั่น
ไม่ได้แช่น้ำเกลือแล้วเนาะ
ติ
ระหว่างว่าท่านได้ต้ม
เออ
เออ
เขามีแต่ต้มเอา
เออ
มันเห็นมาแต่กินมันหวน
แต่ว่าเขาบ่
ติ
หามาเดี๋ยวนี้ดิ
แต่ว่าเขาบ่เคยกินนัก
ติ
มันกระปอบกันในยัดนี่มันได้ยินเสียงเลยออกมา
เกียดิ ต้มอีหลอก
ติมึงถือป่นเลยติ
ไอ้บ้าน มึงมีหลอกกะเกียววะเอากูหามากูว่าจะซุปเพราะต้องซุปเอาไม้มีแตนเนาะ
เออ เออ ไป
เอากูขายว่าเป็นแม่พะนะ
เฮาเอาไปเอาเก็บผักติ้วนาเฮาบัดนี้
ขายว่าเป็นก็เอามาโลดเนาะ พักเตียวในบ้านเบิดดิล่ะ
พักเตี้ยวไปคืนน้องแย่งถึงบ้านแล้ว
ที่ไส
มันมันในหันมันหมดแล้ว
อยู่เฮียนเฮานาอยู่นาหัวตะปง
มันมีอะไรหมดแล้วแล้วปุ่น
งามงาม ตายบักมองหน่อยให้เพิ่นจักบาทล่ะนี่
ผมคนเบิ่งบักหน่อย
อู้
หกสิบบาท
หมกมีเบียพ้นหกสิบแล้ว
ติ
เรียกเอานอนเมื่อใดเน่าก็บ่เอาแล้ว
อืม
เออเออเอ้ยบักเนี่ย
มันบ่เน่าดอกมันสุกค่ะ
มองหน่อย ไปเชียวไปกรุงเทพไปไหว้โบกไปพี่ให้น้องกิน
แต่ว่าเขาไปหอกินมันเป็นนั่น
ฝากผู้ใดได้มาหาก็ได้กินเด้อ <laughs> ว่านี่ มึงเนี่ย
ไปไปมัน
ไปไปกรุงเทพมึงก็ได้
ไป
กว่า
กินนั่น
กรุงเทพมันหมู่ก็กะสิฝากปลาสลิดมาให้
มันเลย
นั่นเห็นบ่
ปลานิ่มแห้งมาให้
เอ
พวด
เอามากินได้เลยพี่
อืม
เสี่ยวข่อย
เออ
เขาพี่เจ้าเด้
มีเจ้า
มีมูเดียวเลย
อืม
มีเจ้าอยู่กรุงเทพสิพี่
อืม
ไปหาหางูถือว่าเจ้าถือว่า
บ่ ไปซื้อแต่อยู่หมอลำกันบ่
อืม
เว้ยไปถือซะเนี่ยไหนมิตรเขา
ไปหมอลำกันไป
ไม่ได้เก็บเรื่องมันกันก็สูงรู้เหมือนเดิม
มาหากลับบ้านนะ
ตาแซ่บแท้จ้าพะนะโอ้ยเด้อพี่น้องมื้อนี้ใครบ่ได้บัดนี้เฮาก็ไปเอาโฟมเฮาน้ำแข็งมาใส่ตัวบัดนี้
ลงรถ
พวกมันอยู่ใส่
มันไหลสด
คนคนพวกไงบ่
อาน้ำแข็งไก่พวกนี้มาน้ำตัวเป็นเขาเมียอยู่ไหม
โอ้ ไปสดเป็นมาได้แค่สดสดเป็น
อืมบักนางบัก
เอาเนี่ยว่าหมกติพี่นี่แค่บ่แดกปาก
นางบักม่วงสุกเหรอ
ปากนี่ว่าหมกเด้
มกตัวมกแน่มกมกเข้ากันไหม
เออหมกอยู่หมกอยู่
เออ
ป้าดก็ได้หลายแต่เนี่ยเสี่ยว
หลายคัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยแต่เราให้
เอาไว้ให้แม่ข่อย
ทอดใส่ไข่แล้วน่ะทอดใส่ไข่
สองอันนี้เด้ใช่ละอันสามอันนึงนี่บ่
นี่ดิอันนี้มันยังนี่สองอัน
โอ้อันนี้
เอามันไม่เป่งทีนี่
อัน
เอาเปิดบ้างเปิดบ้างแม่
เอาเย็บดี
เปิดเบิ่งเปิดเบิ่ง
เปิดบ้างเปิดบ้าง
เดี๋ยวมันเด็กเขาออกเขาเถอะ
เว้ยเว้ยลูกหลาใส่แม่แป้งที่ใส่แม่ไปไว้
เป็นเด็กเขาเอาไปเบิ้งเขาสูงหน่อยคน
สายสามตัว
ทำไม
คนเด็กนะ
เออสามตัวเอาไว้ใช้ลูกหลาเอาไว้ใช้
สามตัว
เนี่ยตัว
โอ้ยแม่เป้งยายแสง
เขาจะบอกว่า
แม่
คุณน่ะ
เจ้า
ใช่แสง
พวกนี้
ใช่แสงใช่แสง
มึงนะ
มางามแต่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยบ่อยฟังข่อยไปตลาดกลางดงมื้อนั้น
คุณน่ะ อืม
ตกใจแม่เป้ง
ร้อยหนึ่งซ้ำนี่ละนี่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 
ยังหมด
ได้มาแล้ว
โอ้ยงามไง
แม่นี่ดี
มีอะไรบ้าง
เออ
แม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่อุ้ย งามงามพ่อเพิ่นว่าแม่เป้งเด้อนี่สิใส่
หมก
กินไหม
ไม้หลายๆนี่เพิ่นว่า
กินไหมน้องเพชรกินไหม
เอออันอันมกไว้แม่อันนี้ห่อไปกินเทพอันอันนั้นอันนั้นไว้แท้สิให้ย้ายนั่นอันนั้น
โอ้ใส่ไว้ลูกหลานใส่ไว้ แสง
อันอันไส้อันนั้นน้ำจังน้อยเด้
อุ้ยกัดกัดกัด
ย้าย
คลิปนี้ยังแค่คลิปนี้กับนี้แล้ว
กำไส้ฝากไส้อันนี้น้ำจังน้อย
แตน
เราอู
เออ
ไปร้องแกงอันดอกแค่ใส่อัน แม่เป่งมือแม่แซ่บแซ่บใส่เห็ด
โอ้มัดไว้เถอะล่ะโอ้ยมัดไว้
เจ้
ดอกแค่ปลาเขานี่
เนาะโอ้ยยายมัดไว้มา
เอาบ่ขมเจ้
แกงก็ยังร้องร้องไห้เบิ่งอยู่
ยายหนีไว้ยายหนีไว้ยายหนีไว้
บ่ขมติ
เอ้ยถามว่าญี่ปุ่น
อ่า หนีไว้เนาะหล่ะเนาะเออ
แซ่บไหมก็ขมไหม ขมกับขมน้ำพอดีนี่ไหม
เพี้ยนข่อยว่าถ้าบ่อยสิใช้ลูกเขยข่อยมาบ่เอาจักบาทมานำ
อืม
แม่ยามไหนเขามีโอกาสนะสิได้กินเนาะ
อยากกินไหนอยากกินโอ้อยากกินมะม่วงยายแตน
เอา
ให้ให้หลานเลย
กินหมกมองหน่อยพี่ดอก
อืม แซ่บปะ
กินทุกอย่าง
แซ่บปะ แซ่บปะ
อืม
เอา
พันเก้าแล้วนะ
ป้าแม่ใหญ่นี่แม่เพิ่นไปหาไข่มดแดงแม่เราได้หลายคักเนาะ
ก็ยังสั่น
อืม
เป็นไรสุดนะ
อืม
มันมานหมานตัวแขวมัน
พันเก้าแล้วนะ
ผู้ใดกับเป้งใส่หาแต่มัน
เออ เพิ่นว่าเมื่อวานนี่เมื่อวานเพิ่นไป
ไม่แกนนะ
เอ๊
ขายอยู่ตลาดเพิ่นได้สิบหกร้อยเพิ่นว่า
มันได้แล้ว
อืม แม่นี่ดีไปขายก็เห็นข่อยไปตลาดเห็นก็สน
เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นบ่ได้ว่าพันหกเด้เพิ่นว่าสิบหกร้อยเพิ่นว่า
ไม่เอาลูกไม่เอาอันนี้มันคันมันคัน
อยากกินน้ำเด้ยาย
คันมือคันมือไม่ไว้ไม่จับ้
โอ ย
เออไม่จับคันมือคันมือ
กินน้ำเด้ยายบีพะนะ
ฮะ
โล่งอกเข็นเด็กมาแล้ว
เอา
<laughs> จ้านี่อะไรลูก ไม่ได้โล่งอกหรอกค่ะไม่มีมีพี่โดโซอยู่ข้างในอยู่นะ
เขาบ่เคยกินจักเที่ยแต่พันเกิด
ได้จะอุ้มมันนะวะ
คะมีพี่อยู่
เนี่ยเพี้ยนมาได้จะอุ้มมันนะมันมีหน้าจอเจ้า
ฮะ
เนี่ยเพี้ยนมาได้จะอุ้มมันนะวะ
อุ้มยัง
ไข่มดแดง
ฟ้าขึ้นเก่งแท้
ปาดแม่เอามัน
อุ้ม
โอ้ตาตากไก่ตัวนี้ไหม
เอาอุ้มได้
เอาอุ้มมันก็ได้เอา
กระเป๋าพญวิทย์หนักก็นี่ก็ได้พุ่นพุ่น
ป้าบอลหน่อยๆนะคะ
พุ่นอ่ะเจ้าเบิ้งพุ่นอ่ะพุ่นอ่ะ
โอ้เละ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 
โอ้แขวหักแขวหัก
เละ <laughs> แขนสิหัก
อุ้ย
เก่งเหมือนหลายทิศข่อ้ยพุ่น
โอ ยเก่งจังเลย
พุ่น พุ่นอ่ะ โอ้ยได้ยินเสียงมาแล้วบัดนี้ว่าพุ่นนี่ไม่หยังลาแม่เป้งเป็นจังได
ไหนจะเอาไปไหน
ใส่เหลียจังไดแล้วแม่ปีกออกแล้วเรียบร้อย
ฮะ ไปไปนู่นนู่นไปไปหาตาผลนู่นไปหาตาผล
แม่
โอ้ย มันหนักมันหนัก
หนาคนสีเดะมัน
ข่อยแง่อยู่นี่มื้อนั้นอยู่กกม่วงนี่ก็ได้กระ
ตามอยู่
จะเอาไปไหนไปโอ้ย
ปูหนึงซำนี่แหละพอได้กิน
ยังไม่ปล่อยว่าหิว
อันหญิงหญิงมันสิเละบักทานเฮาโอ้บักม่วงเฮาเอาไว้
กิน
มันสิโยนลงมาตาแม่ข่อย
บ่ให้เล่น บ่ให้เล่นบ่ให้เล่นบ่ให้เล่นเจ้าบ่ต้องไปตามใจ
โยนลงมาแม่ข่อยหิวนะมันซื้อนี่
อะไรนะ อืม
เอาไปไว้โชว์เอาไปไว้
ไปแล้วตัวเข้าไป
ไอ้โชว์ไปกิน
ลุกขึ้นลูกลาลุกขึ้นไปสูงๆพุ่นไปทั้งโตเร็วๆเล่นบ่ได้มันสิบ่แซ่บลูก
โชว์ไปกินพี่โชว์ไปกิน ไปยังน้องกินน้ำเลยนะ
ตรงก้นนะขาเจ็บตรงก้นตรงก้นผม
ไปยัง
ขาหูขาหู
เออไปกินกิน กินน้ำ
อันมือตลาดนี่คนเดินอยู่นี่บางขนวนนี่จังค่อยบักม่วงน้อยใหญ่
ไปกิน
บักม่วงน้อยใหญ่ไหม
พี่โฉมาเร็ว
เออใช้ลูกใช้ ใช้
พี่โฉมาเร็ว
ไปแล้วไหนยายดูสิตายยังแมงเป่งแม่เป่งข่อยตายไป หืม มันก็หนา
อะไร
ให้ไป
ว่าอะไร
พากันไปหาล่าไข่มดแดงได้อยู่ตลาดพี่น้อง
ไปจะมาหอดถึงบ่คำ
อืม ตะบายไหนบุ
ไปสอง
อืม
ป้าว่าไปซับน้องใหม่เลยสิ
แมนเราไปเราไปเสียหยามันอยู่ให้ผู้เดียวเลย
อะไรคะ อุ๊ยอะไร
ไปไป
อุ๊ยอะไรแม่เป้งเต็
อ๋อเขาจิมาเฮ็ดมาแกงเฮ็ดไว้ถ้าไปแกงกรุงเทพกินนะ
อะไรคะ อะไรจากกล้วยจ้ะ
สับมาโหลดจาก นอสองนอ
จ้ะกินกล้วย
เนี้ยไปมีดไปปาดเอาผักขานั่นเนี่ย แต่ว่ายายบีไปเก็บใบยานางเด้อเฮาเก็บเอาไปตั้งไปคั่นพุ่น
เออแล้วไปเก็บใส่ถุง
ให้มีนางไปตากรถกล้วย
เออ เดี๋ยวก็ไปเก็บใบหน้าก่อนมันจะลืม
ไปเอาไปยังที่อ่ะ
เตรียมไว้
เข้าตู้เย็นเฮาไว้โอ้ใส่ละใส่ใส่ใส่อันอยุถุง
ใครทำ
เดี๋ยวคืนนี้ที่ความกันกับคืน
เดี๋ยว
ถุงอะไร
คืนสวย
เดี๋ยว ขอใส่ก่อน
โอ้เบื่อเกียร์กี่กูเจ้าความกู
อันละว่าอีหลอกอยู่ในตู้เย็นเด้อแล้วว่าเอาไปเบิ่งเอา
พยายามลบคุณ
นะ
อีหลอกก็มีในตู้เย็น
อะไรวะน้อย
เอาจากสามเนาะ
เขาเอาข้าวเหนียวไปนั่งบ่
เอาเอาไปตัวบ่ได้